สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเราจะมารีวิว นี่เลยค่ะ ปากกา Mycolor สองหัวนั่นเองนะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย และก็ใน packaging แบบนี้นะคะ มีด้วยกันถึง สามสิบห้า เฉดสีด้วยกันนะคะ เป็น packaging แบบนี้เลย มีกระเป๋าใส่ให้ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่า สามสิบห้า เฉดสีนั้นมีสีอะไรบ้างนะคะ นี่ ถือว่าเยอะมากๆเลย โอ้โห นี่ เป็นไงบ้างกันบ้างคะ นี่แล้วก็หัวของเขานะคะ เป็นหัวสักหลาดนะคะ จะมีด้วยกันถึงสองหัวนั่นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูกันเลย นี่ ขนาดหัวอันนี้จะเป็นขนาดหัวใหญ่นะคะ ศูนย์จุดเจ็ด มิลนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นขนาดหัว ศูนย์จุดสาม มิลนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยเห็นกันไหมเอ่ย นี่ คุ้มมากๆเลย หนึ่งแท่งมีถึงสองหัวด้วยกันนะคะ มีถึง สามสิบห้า เฉดสีเลยนะคะ ในแพ็คหนึ่งนะคะ เป็นมีกระเป๋าใส่ให้แบบนี้ด้วย นี่ พกพาสะดวกมากๆเลยนะคะ มีถึง สามสิบห้า เฉดสีด้วยกันนะคะ มีสีเหลือง สีดำ นี่ แบบนี้เลย โอ้โห เยอะมากๆเลย ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่ามีสีอะไรกันบ้าง นี่ เดี๋ยวเราจะทำการสวอชสีให้ดูด้วยนะว่าเนื้อสีของเขานั้นเป็นยังไงนะคะ ปากกาอันนี้นะคะ ปากกา Mycolor เอาไว้ใช้สำหรับเน้นข้อความนั่นเองนะคะ เวลาน้องๆหนูๆอ่านหนังสือไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ขีดไว้เออหรือว่าวงกลมข้อความไว้เพื่อให้ ชัดเจนนั่นเอง เวลาเรากลับมาย้อนอ่านหนังสือนะคะ จะได้รู้ว่าเออข้อความนี้สำคัญนะคะ เราก็ใช้ปากกา Mycolor ตัวนี้วงไว้นั่นเองนะคะ นี่เป็นไงกันบ้าง มีเยอะมากๆเลย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสวอชสีให้ดูกันเลยนะ เอาสีอะไรกันเอ่ย สวอชสีอะไรกันดี เอาเป็นแบบสีแจ่มๆ สีแดงก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ ดึงปอกออกมาแบบนี้นะคะ นี่หัวปากกาอันนี้หัวใหญ่นะคะ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด มิลนั่นเองนะคะ ขีดลงไปแบบนี้ อ่า เส้นก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็มีด้านนี้นะคะ ขนาดหัวปากกาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลนั่นเองนะคะ นี่ อ่า เปลี่ยนสีบ้างดีกว่า เอาเป็นสีอะไรเอ่ย สีฟ้าแล้วกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเทสสีกันเลยนะคะ ชื่อ ว้าว ถือว่าสีโอเคนะ อ่า หัวปากกาเล็กก็ จะได้ ขนาดลายเส้นสองเส้นนั่นเองนะคะ เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน สีเขียว อ่า ด้ามหัวปากกาเล็กนะคะ ขีดลงไปเลย แล้วก็อีกด้ามหนึ่งขนาด ศูนย์จุดเจ็ด มิลค่ะ ขีดลงไปแบบนี้เลย เอาอีกสักสีดีไหม เป็นสี นี่แล้วกัน ชมพูนิดนึง อ่า ขีดลงไปแบบนี้เลย ชื่อ โอ้โห ได้ขนาดเส้นสอง สองขนาดนั่นเองนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ มีถึง สามสิบห้า เฉดสี ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาเพียง แพ็คละ สี่ร้อยสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเฉลี่ยตกราคาแท่งแล้วก็ประมาณแท่งละ สิบสอง บาทเท่านั้น โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูขนาดลายเส้นกันชัดๆนิดนึง อ่า นี่ แท่งหนึ่งก็จะได้สองลายเส้นนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็พลิกดูด้านหลัง ว้าว ไม่ซึมด้วย ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้คือทั้งหมด สามสิบห้า เฉดสี ที่เราได้ทำการสวอตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ